วันที่เราห่างไกล หัวใจยัง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ เราห่างไกล หัวใจยัง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ
ค่ะ ก็ได้ฟังกันเต็มอิ่ม ฟังกันรัวๆ ชื่นหัวใจเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี เจ้าคุณพระและประชาชนที่รักและรอคอยท่านนะคะ แอดเองก็เหมือนกันนะคะ เห็นแค่นี้ก็ดีใจที่สุดแล้วค่ะ ปลื้มใจที่สุดเลยค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เฝ้ารอคอยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ